นี่เธอ กะโปะจ้า บอกแล้วน่ากินมาก นี่ทุกคน กะโปะแบบทอดแบบบ้านๆ ภาษาพี่วี ภาษาวีครับนะเธอ น่ากินมาก เดี๋ยวพี่วีจะไปกินกับน้ำ สวัสดีนะครับทุกคน พบกับรายการมาแก นี่ทุกคน วันนี้พี่วีจะพาทุกคนได้ดูนะเธอ เป็นรายการมาแก นี่ทาราม นี่เธอ อันนี้จะเป็นหัวเกรียกกะโปะนะเธอ คือนานมากไม่ได้กินกะโปะแบบนี้ คุณดูสิ กะโปะแบบตอนนี้ยังไม่สุกนะเธอ แล้วพี่วีจะทอดในนี้เธอ ทารามนี่ พี่วีรอน้ำมันให้มันเดือดให้มันร้อนให้จึ้งเลยเธอ อยากกินมากๆ เธอ อยากกินจริงๆ อะ กะโปะเธอ อันนี้จะเป็นกะโปะนาราหรือกะโปะปัตตานีไม่รู้เหมือนกัน คำว่ากะโปะมันจึ้งมาก มันอร่อยอยู่แล้วเธอ เดี๋ยวพี่วีจะทอดให้ดูนะครับทุกคน มาแกด้วยกันนะครับ นี่ทุกคน น้ำมันร้อนแล้วเธอ มันเดือดแล้วเธอ พี่วีจะใส่แล้วนะ ขออนุญาตใช้มือนะ พี่วีล้างมือแล้ว นี่ใส่แบบนี้ นั่นแหละ เดี๋ยวน้ำมันมันร้อนเธอ น่ากินมาก ดูสิ ไม่ต้องตกใจทำไมตรงนี้ดำ อันนี้จะเป็นไอ้นั้นนะเธอ ไฟป้องกันน้ำมันกระเด็น นี่ใส่ไปเลย จึ้งๆ เอาแบบกรอบๆ บริเวณกรอบนุ่มนอกข้างนอก อะไรวะ พูดอะไรวะ เอาแบบกรอบนอกนุ่มในประมาณนั้น นี่เธอ กะโปะจ้า บอกแล้วน่ากินมาก นี่ทุกคน กะโปะแบบทอดแบบบ้านๆ ภาษาพี่วี ภาษาวีครับนะเธอ น่ากินมาก เดี๋ยวพี่วีจะไปกินกับน้ำจิ้มนะ ที่ซื้อในขวดเธอ มันน่ากินเวอร์ แล้วเป็นบรรยากาศที่ฟีลแบบว่าฝนตกในช่วงเย็น แล้วก็บรรยากาศมันจะหนาวเวอร์ แล้วเรากินของร้อนแบบนี้ ของทอดแบบนี้ มันจึ้ง มันทำให้เราแบบโหย มันจึ้งมาก ดูสิทุกคน นี่เป็นรายการมาแกที่โหดที่สุดที่ทำมานะเธอ เพราะว่าไม่ได้ถ่ายที่ห้องครัวหลังบ้าน ไม่ได้ถ่าย วันนี้มาถ่ายห้องครัวในบ้านแบบเหมือนหลังบ้านเหมือนกัน งงไหมทุกคน จึ้งน่ากินเวอร์ เดี๋ยวดูกะโปะสุกนะครับทุกคน ทาราม นี่ทุกคนได้แล้วจ้า ดูสิ จึ้งมาก นี่ก็มีผักตกแต่งให้มันสวย แล้วก็น้ำจิ้ม แล้วก็ดูสิ กะโปะน่ากินมาก นี่เธอ รายการมาแกตอนนี้คือน่ากินมาก คนดูสิ กะโปะเมนูง่ายๆ แค่ใส่น้ำมัน แล้วก็ให้มันน้ำมันร้อนแล้วก็ทอดลงไป แค่นี้ก็ได้กินแล้วเธอ นี่ ง่ายๆ นะเธอ น่ากินมาก แล้วสำหรับใครอยากให้พี่วีทำเมนูอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับทุกคน แล้วสำหรับใครที่ไม่เคยกินกะโปะหรือเคยกินกะโปะอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับทุกคน เดี๋ยวรายการมาแกก็จะมีนะครับทุกคน รอติดตามคลิปได้เลย นี่น่ากินเวอร์ ซือดะเว้ พี่วีขออนุญาตไปกินก่อนนะครับ